สวัสดีค่ะ พบกับครูเหมียวนะคะ วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ย อาจจะมีการถ่ายทอดได้ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ หรือแม้กระทั่งพืช เป็นการถ่ายทอดลักษณะ ต่างๆเลย จากบรรพบุรุษไปสู่รุ่นลูกหลาน เราจึงเรียกว่าการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ตัวอย่างเช่นสัตว์เห็นไหมเอ่ย พ่อแม่มีการผสมพันธุ์ออกมาเป็น ลูก มนุษย์ก็เช่นเดียวกันมีพ่อมีแม่และลูกมีการถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมของพ่อและแม่มาสู่ลูกนั่นเอง มีการสำรวจว่า สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน ตัวอย่างเช่นต้นกระบองเพชรและพืชทะเลทรายอยู่ในพืชทะเลทราย ก็จะมีการปรับตัวเราเรียนเรื่องการปรับตัวแล้วนะมีการปรับตัวลักษณะการถ่ายทอดของเขาก็จะมีการถ่ายทอดมาสู่ลูกหลานอย่างกระบองเพชรเปลี่ยนใบเป็นหนามเพื่อลดการคายน้ำลักษณะเขาก็ ต้นถัดๆไปหรือต้นลูกหลานของเขาก็จะออกมาในลักษณะเดียวกัน หรือแม้แต่ ครอบครัวของโกลเด้นครอบครัวของโกลเด้นมีพ่อมีแม่และมีลูกสังเกตได้เลยว่าพ่อกับแม่ขนสีต่างกัน ลูกออกมา3ตัว ลักษณะที่ได้รับการถ่ายทอดมาก็ได้รับจากทั้งพ่อและแม่ คนก็เช่นเดียวกัน ดูตัวอย่างเช่นครอบครัวชาวจีน อันนี้จะมีประกอบไปด้วย3รุ่นเนาะ รุ่น ลูกรุ่นลูกรุ่นพ่อแม่รุ่นปู่ย่า ก็จะมีการถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมส่งต่อกันมา จนถึงรุ่นของลูก นั่นเองเด็กคนนี้ อาจจะได้รับ สีผิว เหมือนย่า มาทรงผม ผม อาจจะได้รับมาจากพ่อ ก็เป็นไปได้ เราเรียกว่าการถ่ายทอดพันธุกรรมจากในครอบครัวเดียวกันหรือจากบรรพบุรุษสู่ลูกหลาน เช่นเดียวกันพืชก็มีการถ่ายทอดพันธุกรรมดูจากลักษณะใบ ต้นมะม่วงดูต้นแรกต้นมะม่วงรูปแบบของใบเป็นรูปไข่ปลายแหลมสังเกตเลยไม่ว่ามะม่วงต้นไหนๆรูปร่างแบบนี้เหมือนกันไม่มีการถ่ายทอดลักษณะเป็นใบหน้าตาแปลกประหลาดแน่นอนไปดูต้นได้เลย ใบขนุน ใบขนุนรูปไข่ปลายเล็กปลายเล็กใบพลูคล้ายๆกับรูปหัวใจสามารถไปมองได้ใบตำลึงใบบัวหรือใบชงโค ก็จะเป็นลักษณะเด่นที่ถ่ายทอดกันไปถึงจะมีต้นอื่น หรือไม่ได้อยู่ด้วยกัน ปลูกคนละบ้านลักษณะของต้นพันธุ์ก็จะมาลักษณะที่คล้ายๆกันในลักษณะของใบนั่นเอง ลักษณะของสุนัขอันนี้สองสายพันธุ์ ไทยหลังอานกับดามิเชียน ลักษณะที่เด่นชัดไทยหลังอานลักษณะคือหลัง นูนเด่นขึ้นมา เมื่อผสมพันธุ์ลูกออกมาก็จะมีลักษณะเด่นก็คือโชว์มาเลยหลังอานจะเหมือนพ่อหรือแม่นั่นเอง ดาเมเชียนเราสามารถแยกลูกหมา สองครอบครัวนี้ได้เลย เพราะว่าตัวนี้เห็นไหมลักษณะลวดลายมาเหมือนแม่เด๊ะๆเราจึงบอกได้ว่าเฮ้ยนี่คือลักษณะที่ได้รับการถ่ายทอดมา ครอบครัว ครอบครัว ของแต่ละเชื้อชาติแต่ละเชื้อชาติที่ออกมาก็เช่นเดียวกันครูยกตัวอย่างครอบครัวของลูกครึ่งเอเชียแอฟริกันพ่อสีผิวค่อนข้าง ดำนะค่อนข้างดำแม่ออกขาวลูกออกมา เป็นไงเอ่ย ได้รับจากทั้งพ่อและแม่ ชาวแอฟริกันผมจะค่อนข้างหยิก ลูกได้รับมาอาจจะ3คนเลยผมหยิกเหมือนพ่อ สีผิวอาจจะมีตัวเล็กคนนี้อาจจะเป็นสีผิวที่คล้ายๆกับของแม่นี่คือลักษณะที่ถ่ายทอดมาสู่ลูกนั่นเอง ครอบครัวอื่นๆก็คล้ายๆกันแต่ได้รับการถ่ายทอดจากพ่อและแม่มา มนุษย์ก็จะมีการ ถ่ายทอดพันธุกรรมในเรื่องของลักษณะรูปร่าง รูปร่างรูปทรงสีผิวแม้แต่ศีรษะหูลิ้นนะแม้แต่เส้นผมก็ใช่ สัตว์หรือพืช ดูตัวอย่างต้นพืช ต้นพ่อสูงแม่เตี้ยลูกออกมาสูงแปลว่าได้รับการถ่ายทอดมาจากต้นพ่อด้วยและอาจจะได้ต้นแม่ด้วยแต่ลักษณะของต้นพ่อเนี่ย โชว์มากกว่าดังนั้นลูกก็จะโชว์มาที่รุ่นลูกรุ่นลูกก็จะสูงตามพ่อนั่นเอง ลักษณะ ของพ่อไก่แม่ไก่ ก็จะถูกส่งทอด ถ่ายทอดมาให้กับลูกไก่ พ่อแม่ พ่อแม่ ลักษณะ ก็จะมีการถ่ายทอดอาจจะเป็นสีผิวลักษณะผมลักษณะปาก หนังตาถ่ายทอดมาให้กับลูก ลักษณะที่คล้ายคลึงกันอย่างที่บอกไปข้างต้นก็คือมีการถ่ายทอดกันตัวอย่างนี้คือ3รุ่น รุ่นปู่ย่ารุ่นพ่อแม่แล้วก็รุ่นลูกทั้ง2ครอบครัวรุ่นปู่ย่ารุ่นพ่อแม่และรุ่นลูก โดยลูกจะได้รับการถ่ายทอดพันธุกรรมอาจจะได้จากพ่อแม่หรือปู่ย่าก็ได้ ดูตัวอย่างของเราใบงานของเรานะคะในเรื่องของลักษณะทางพันธุกรรม ที่ครูบอกว่าให้ลองไป ดู ให้ลองไปดูหรือไปสำรวจบ้านของเราว่าต้นไม้ที่บ้านเราเนี่ย ต้นพ่อเป็นแบบไหนวาดภาพมาให้ครูต้นลูก หรือต้นที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ลักษณะเขาเป็นยังไงเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันวาดภาพมาให้ดู แล้วลองมาเขียนว่าลักษณะที่เหมือนกันอาจจะเป็นข้อ1ใบเหมือนกัน 2ลักษณะลำต้นคล้ายกันอันที่3อาจจะบอกว่าสีของใบเหมือนกัน ก็ได้ลักษณะที่แตกต่างกันลองไปมองหาดูอะไรที่ต่างกัน อะไรที่ต่างกันได้บ้างลักษณะของต้นไม้ที่เราไปลองสืบค้น อาจจะบอกว่าใบไม่เหมือนใบต้นนี้ มันหยักมากกว่าต้นแม่ เราอาจจะบอก ตรงนี้ก็ได้หรืออาจจะไป บางคนบอกต้นไม้หนูไม่ถนัดหนูขอดูต้นดอกไม้ได้ไหมได้ลองไปดูต้นดอกไม้ได้เลย ลักษณะต้นที่เกิดใกล้ๆกันเป็นแบบไหน ส่วนใบงานที่3นะคะลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ ที่ถ่ายทอด ในท้องถิ่นที่เรารู้จักหนูลองสำรวจบริเวณแถวบ้านก็ได้หรือในบ้านก็ได้ อาจจะสำรวจที่บ้านหนูเลี้ยงสุนัขมันเกิดลูกพอดีเลยหนูอาจจะวาดภาพมาชื่อตัวอะไรหนูก็เขียนมาสุนัขลักษณะที่ถ่ายทอดมาลูกสุนัขตัวนี้เหมือนอะไรบ้างมีอะไรที่เหมือนกับตัวพ่อกับตัวแม่ของเขาบ้างอาจจะบอกว่า สีผิวเหมือนกัน อุ้งเท้าหนาๆเหมือนกัน ขนยาวๆเหมือนกันสามารถ เขียนและวาดมาให้คุณครูดูได้เลย สำหรับวันนี้นะคะ เรามีเวลาทำใบงานนะคะใครไม่เข้าใจตรงไหนยังไง สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้วันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ